หมีน้อยสามตัวออกไปเล่นที่สวนชวนกันเล่นสหาอย่างไม่ระวังตัวแรกพูดขึ้นมา
มาสร้างบ้านกันแต่ใช้ฟางนะแทนที่หินนะ
แล้วหมีน้อยน่ารักก็สร้างบ้านขึ้นมา ใช้เศษฟางแทนที่หินหนักเพราะทำงานหนักเขาจึงของงีบแป๊บแต่ต้องตื่นเพราะมาป่าด้วยเสียงแรปแรปแรป
นั่นใคร
เปิดประตูออกฉันคือหมาป่าร้ายได้ยินนะเธอกรน
โอ้ไม่
ฉันจะพังประตูให้ฉันเข้าไป
ด้วยเกียรติของหมีจะไม่เปิดประต
ฉันูจะฟูฉันจะฟิวเป่าให้บ้านเธอกระเด็น
เขาทำแล้วก็หัวเราะด้วยสิ่งที่ช่างชั่วร้าย
หมอนี่มันเป็นบ้าไปแล้ว
หมีน้อยสองตัวออกไปเล่นที่สวน
เอ้า ฉันจะสร้างบ้านแล้วและไม่กลัวด้วย
หมีน้อยตัวที่สองบอก
และฉันจะใช้ไม้
เก็บกิ่งไม้มาบ้างจากเพื่อนบ้านข้างข้างแล้วหมีน้อยผู้น่ารัก ก็สร้างบ้านใช้กิ่งไม้ไม่ได้ใช้หินเธอสร้างบ้านจนเหนื่อยเลยของงีบสักแป๊บแต่ถูกปลุกโดยมาป่าด้วยเสียงแรปแรปแรป
นั่นใคร
เปิดประตูดิฉันคือหมาป่าร้ายได้ยินนะเธอกรน
ไม่
เดี๋ยวจะพังประตูให้ฉันเข้าไป
ด้วยเกียรติของหมีจะไม่เปิดประตู
ฉันจะฟูฉันจะฟิวเป่าให้บ้านเธอกระเด็น
แล้วก็คำเขาก็คำด้วยสิ่งที่ชั่วร้าย
<laughs>
เหลือหมีน้อยตัวเดียวที่ติดบ้านมากๆเลย
ฉันจะสร้างบ้านด้วยอิฐก้อนแข็งแข็ง
เสียงหมีน้อยตัวที่สาม
แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
เขาจึงสร้างบ้านขึ้นแล้วก็ไปงีบแป๊บ
เปิดหน่อยดีเปิดหน่อยดี เปิดประตูทีฉันคือหมาป่าร้ายได้ยินเสียงเธอกรน
โอ้ยเซ็
เดี๋ยวฉันพังประตูให้ฉันเข้าไป
ง ด้วยเกียรติของหมีจะไม่เปิดประตู
เดี๋ยวจะฟิวเดี๋ยวจะฟูเอาให้บ้านเธอปลิวเลย
เขาลงเป่าเป่าอีกครั้งและก็เป่าอีกที หมาป่าล้อมแล้วแต่ไม่ได้ผลอะไรและถูกหมูน้อยสามตัวจะพาเขาคุกไปพวกเขาพากันย้ายไปอยู่บ้านอิฐที่แข็งแรงอยู่อย่างปลอดภัยมีความสุขไปตลอดกาล
ผมวิ่งได้เร็วกว่าคุณเยอะ เร็วกว่าทุกๆคนและทุกๆอย่าง
โอ้จริงดิ งั้นฉันขอท้านายมาวิ่งแข่งกันหน่อย
แข่งวิ่ง เอาดิ <laughs> มันแน่
ครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเต่าแล้วก็กระต่ายตกลงจะวิ่งแข่งกันกล้าก็เจอกัน กระต่ายมั่นใจมากเลยคงชนะง่ายได้แต่ว่าคุณเต่าอาชีเบาคิดเอาพี่ไม่ลงหรอ กระต่ายเฮดวิกเร็วมากกว่าแต่ว่าอาชีเบาเชิงช้าจนเกือบพลาดคิวออกตัวตอนให้สัญญาณระวังไป
ช้าแต่ชัวร์แข่งขันชนะ เหมือนอย่างอาชีเบา ไม่ว่องไวเหมือนอย่างใครใครแต่ทุ่มเททั้งหัวใจ
กระต่ายวิ่งเร็วดังลูกปืนไปด้วยความเร็วแสงเต่าก็ยังวิ่งอยู่อย่างนั้นมีเส้นชัยเป็นเป้าหมายเห็นวิกชนะชัวร์มั่นใจจึงหยุดพักและงีบหลับไปห่างอาชีเบาอยู่มากตั้งไกลเขาไล่ไม่ทันหรอกนะ
ช้าแต่ชัวร์แข่งขันชนะ เหมือนอย่างอาชีเบา ไม่ว่องไวเหมือนอย่างใครใครแต่ทุ่มเททั้งหัวใจ
เจ้ากระต่ายหลับไปแล้วนอนอยู่ตรงใต้ร่มไม้และอาชีได้ยินเสียงเขากรนตอนวิ่งผ่านไปเมื่ออาชีเข้าไปถึงเส้นชัยทุกคนตะโกนชัยโย เฮดวิกได้ยินเสียง
เฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะ
ช้าแต่ชัวร์แข่งขันชนะ เหมือนอย่างอาชีเบา ไม่ว่องไวเหมือนอย่างใครใครแต่ทุ่มเททั้งหัวใจ
มอบเหรียญทองนี้ให้อาชีเบา
เขาเล่นโกง
เฮดวิกร้อง เขาชนะไม่โกง ด้วยการก้าวอย่างช้าแต่ชัวร์ เฮดวิกเสียใจมากที่ไม่ชนะแข่งวิ่งแต่อาชีคอยปลอบใจเขาทำหน้ายิ้มๆหน่อยสิแข่งกันขำๆแค่นั้นเองเครียดไปให้ได้อะไรมิตรภาพสิสำคัญ
ด้วยเหตุนี้เขาจึงเข้าใจ
ช้าแต่ชัวร์แข่งขันชนะ เหมือนอย่างอาชีเบา เต่าขี้เศร้าเข้าเส้นชัยก่อนเลย แล้วก็ไม่ได้วิ่งเข้าคลาน
โอเคดิวี่ นายเคยได้ฟังนิทานเรื่องราชสีห์กับหนูบ้างไหม มันเป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับความสำคัญระหว่างมิตรภาพแล้วก็ความมีเมตตา
พ่อเล่าให้ฟังหน่อยสิคะ
<laughs> ได้เลย เรื่องมันก็มีอยู่ว่า การละครั้งก่อนนั้น สิงโตกำลังนอนหลับ ระหว่างที่เขานอนกรนสองหนูเห็นเขาร้องกรีดเกิดชนยังไม่ตั้งใจที่ห่างของเจ้าสิงโต
อุ๊ยขอโทษคุณสิงโต
เจ้าหนูอุทานออกมา ราชาสีเกิดตกใจ เลยจับเจ้าหนูเอาไว้ อาฮ่าเจ้าทำข้าตื่นแล้วแหละโดนกินแน่ๆหนูน้อย
เอาไม่คุณสิงโตขอร้องผมมีข้อเสนอถ้าคุณปล่อยผมไปผมจะตอบแทนเพราะผมเป็นเด็กดีมาก
ฮะ นี่ข้าจะต้องเชื่อเจ้าจริงๆเหรอหนูน้อยว่าเจ้าจะตอบแทนข้าได้ในสักวันหนึ่ง
เชื่อได้สิคุณราชสีห์ครับอย่างที่ผมบอกผมเป็นเด็กดีมากๆ
ใช่ เด็กดีมาก
ครั้งนี้ข้าจะปล่อยไปแต่อย่าบอกใครละกัน เจ้ารู้ว่าข้าน่ากลัวข้ากินเจ้าได้ทั้งตัว
งุ้ยขอบคุณครับคุณสิงโตสักวันผมจะช่วยคุณ
เขารักษาสัญญาของเขาเสมอ ทุกคนเขารู้กัน
เอาละงั้นก็ เจ้าหนูน้อย ฮะ ดังนั้น สิงโตราชสีห์จึงปล่อยเจ้าหนูสองตัวนั้นไปตามทาง แต่เรื่องก็ยังไม่ได้จบลงนะ ฟังกันต่อว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอีก เมื่อราชสีห์ออกไปข้างนอกเพื่อออกไปล่าเหยื่อแต่กระโดนในพรานจับโดยตาข่ายเจ้าสิงโตก็กลัวมากเลยเขาร้องคำรามเสียงดังจนเจ้าหนูสองตัวได้ยิน
นั่นเสียงสิงโตนี่นาเข้างานเข้าแล้วแย่แล้วล่ะ
เข้างานเข้าแล้วแย่แล้วล่ะ
ไปกัน
ร้องคำรามและเดินไปมาสิงโตทำได้แค่นั้นเมื่อเห็นพวกหนูเข้ามาใกล้ๆเขาตะโกนปล่อยฉันที พวกเขาช่วยกันกระแทะกระจนตะข่ายเป็นรูเจ้าช่วยข้าไว้เจ้าเพื่อนตัวน้อย
เรามาเพื่อช่วยคุณครับ
เอาได้แล้วค่ะพ่อตัวโต
เล็กหรือใหญ่ห้าวหรือไม่ยังไงกับเพื่อนนั่นแหละเราชอบช่วยเหลือซึ่งกันและกันไปจนถึงวันสุดท้ายเห็นแล้วใช่ไหมว่าเพื่อนกันจะเป็นแบบนี้เรื่อยไป
สิงโตกับหนูของเขา
สิงโตกับหนูของเขา
กลายเป็นครอบครัว
กลายเป็นครอบครัวเดียวกัน เธอชอบไหมล่ะดิวอี้
ก็เหมือนกับเธอ ฉันและโฮลี่ เราจะช่วยเหลือกันและกันตลอดไป
ได้เวลานิทาน มาเล่านิทานเรื่องหนูน้อยหมวกแดงกันดีกว่าจ้า
หนูอยากเล่นเป็นหนูน้อยหมวกแดง และบิงโก นายก็เล่นด้วยได้นะ
โอเค โอเค งั้นให้พ่อเล่นเป็นนายพรานนะ โอเคไหมคะพ่อ
จัดไปเลย ในการละครั้งหนึ่งยังมีเด็กชุดแดง
โอ้โอเด็กน้อย
ต้องเป็นหนูน้อยไม่ใช่แค่เด็กน้อย
โอ้โอหนูน้อย
ออกเดินทางไปเยี่ยมคุณยายที่กำลังไม่สบายและเธอยังมีเจ้าหมาน้อยติดตามเธอไป
โอ้โอหนูน้อย
จำไว้นะจ๊ะที่แม่บอกหนูตรงไปบ้านคุณยายเลยและห้ามหนูพูดกับใครระหว่างทางนะคะ
ค่ะแม่
หนูน้อยหมวกแดงคอห้องเอาไปฝาก
โอ้โอหนูน้อย
เพราะคุณยายชอบเครื่องเทศและของหวาน
โอ้โอหนูน้อย
แต่แล้วในป่านั้นหนูน้อยถูกหมาป่าเห็น
จะไปไหนจ้าหนูน้อย
เขาพูด
โอ้โอเด็กน้อยเด็กน้อย ไม่ไม่ไม่หนูจะไม่คุยกับคุณหรอกหนูกำลังรีบไป ก็อันนะไม่ได้อยากเสียมารยาทเลยจะเอาไอ้นี่ไปให้คุณยาย
โอ้โห หนูน้อย
และท่านป่วยหนูคงต้องรีบหน่อยแล้ว
โอ้โอ้หนูน้อย
หนูน้อยโบกมือลาแต่เจ้าหมาป่า
ใช่ ฉันตามเธอแน่ฉันบอกได้เลย
โอ้โอ้ยหนูน้อยหนูน้อย
ฉันรู้เส้นทางในป่าแห่งนี้ และฉันก็เร็วมาก
เจ้าหมาป่ามาถึงบ้านคุณยาย
โอ้โอยหนูน้อย
เข้าตู้เสื้อผ้าแล้วไปซ่อนซะ
โอ้ไม่ โอ้ไม่
เมื่อคุณยายโดนขังเขารีบขึ้นเตียง
ฉันไม่ยายแก่น่าสงสาร
เจ้าหมาป่าเขาว่างั้น
โอ้โอยหนูน้อยหนูน้อย
ใครเหรอจ๊ะ
หนูเองคุณยาย
เข้ามาสิจ๊ะ
สวัสดีค่ะยาย
เธอกล่าวแล้วเข้าไปข้างใน
โอ้โอหนูน้อยหนูว่าหนูได้ยินเสียงร้องไห้ โอ้โอหนูน้อย นั่นอะไรคะ
เธอร้องออกมา
โอ้ไม่เป็นไรจ้ะมานี่สิ
เขาบอก
โอ้โอยหนูน้อยหนูน้อย
อุ๊ย
โอ้โอ คุณยายทำไมมีหูใหญ่จัง
ใช่จ้าใหญ่จ้า
คุณยายทำไมมีตาใหญ่จัง
ใช่จ้าใหญ่จ้า
และคุณยายทำไมเขี้ยวใหญ่จัง
ใช่จ้าใหญ่จริง
โอ้ไม่โอ้ไม่
ฮ่าฮ่าฮ่าใช่เลย ก็เอาไว้กินเธอยังไงล่ะ
บิงโก
หนูน้อยหมวกแดงร้องออกมา
โอ้โอยหนูน้อย
และมีนายพรานคนหนึ่งตัดไม้อยู่
โอ้โอยหนูน้อย
พังประตูมาจับตัวเจ้าวายร้ายและสอยจนร่วง
โอ้โอยหนูน้อยหนูน้อย เจ้าหมาป่าเกเร ไปให้พ้นเลยนะแล้วไม่ต้องกลับมาที่นี่อีก
เขาพาตัวคุณยายออกมา
โอ้โอยหนูน้อย
หนูน้อยพูด
หนูเป็น FC ค่ะ โอ้โอยหนูน้อยหนูผิดเองแหละ
หนูน้อยเขาบอก
หนูไม่ได้ทำตามที่แม่บอกเอาไว้
โอ้
โอ้โอยหนูน้อยหนูน้อย
ยหนูน้อยหนูน้อย น่ากลัวจังเลยอะค่ะ
แต่
ทั้งหมดก็จบลงได้ดีไม่ใช่เหรอจ๊ะใช่ไหม เธอน่าจะฟังที่แม่เธอบอกนะครับ
แล้วหมาป่าก็จากไปแบบไม่กลับมาให้เห็นอีกเลย
ครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีคุณหมีทั้งสามที่อาศัยอยู่ข้างในป่าลึก มีวันหนึ่งที่ข้าวต้มเย็นชืดพวกเขาออกไปเดินเล่นไม่ไกล ข้าวต้มนี่ร้อนเกินไป บนเส้นทางที่ตัดผ่านป่าลึกสาวน้อยคนหนึ่งมาตามทาง Goldilocks เป็นชื่อเรียกของเธอเองและเธอแยกแยะผิดถูกไม่เป็น
สวัสดี มีใครอยู่บ้านไหมคะ
ในห้องครัวเธอเจอชามสามใบบนโต๊ะกินข้าวนั่นไง เธอคว้าเก้าอี้และปีนขึ้นไปอย่างเร็วเท่าที่เธอทำได้
ข้าวต้ม หน้าหม่ำ
เธอชิมข้าวต้มคุณพ่อในชาม
โอ้ยชามนี้ร้อนมาก
เธอชิมข้าวต้มคุณแม่ในชาม
โอ้ยชามนี้เย็นมาก
เธอชิมข้าวต้มหมีน้อยในชาม
นี่แหละเยี่ยมใช้ได้
และเธอลงมือทานและแป๊บเดียวแค่ไม่นานเธอฟาดหมดไม่เหลือเลย
ดูเก้าอี้น่านั่งพวกนี้สิ
เธอลองนั่งบนเก้าอี้ของพ่อหมี
นี่มันแข็งมากไป
เธอลองนั่งบนเก้าอี้ของแม่หมี
นี่มันนิ่มมากไป
เธอลองนั่งบนเก้าอี้ลูกหมี
นี่แหละตัวที่ใช่
และเธอเล่นนั่งแรงๆจนเก้าอี้พังลงมาตกกระจายมากเลย
อุ๊ย อ้าวดูเตียงสิน่านอนจัง
ลองนอนเล่นบนเตียงของพ่อหมี
นี่มันแข็งมากไป
ลองนอนเล่นบนเตียงของแม่หมี
นี่มันนิ่มมากไป
ลองนอนเล่นบนเตียงของลูกหมี
นี่แหละเตียงที่ใช่
ห่มผ้าให้ตัวเองสักตัวในที่นอนจากนั้นปิดไฟเข้านอน
ฝันดี
ที่ชามพอโดนใครกินข้าวต้ม
คุณพ่อพูดออกมา ที่ชามไม่โดนใครแอบกินข้าวต้มคุณแม่พูดเหมือนกัน ที่ชามผมโดนใครกินข้าวต้มกินจนเกลี้ยงหมดเลยดูสิ เจ้าหมีน้อยเศร้าและเสียใจมากอย่างมากและมากที่สุด
มีใครมานั่งเก้าอี้ของพ่อ
คุณพ่อพูดออกมา มีใครมานั่งเก้าอี้ของแม่คุณแม่พูดเหมือนกัน มีใครมานั่งเก้าอี้ผมแหละทำเก้าอี้พังหมดแล้วจะมีน้อยเศร้าและมีน้ำตาจากทั้งหัวใจดวงน้อย
มีใครขึ้นมานอนบนเตียงพ่อ
คุณพ่อพูดออกมา มีใครมานอนที่เตียงแม่เนี่ยคุณแม่พูดเหมือนกัน มีใครมานอนเตียงผมด้วยแหละนั่นไงเธออยู่นั่น และโกลดี้ล็อกส์ตื่นขึ้นมาเจอมีสามตัวไม่พอใจ
ไม่ต้องรีบ
พ่อหมีพูดว่า
ไหนคุยด้วยกันหน่อยสิ
ขอโทษมากๆค่ะทุกคน
พูดออกมาโกลดี้ล็อกส์ โกลดี้ล็อกส์และเจ้าหมีน้อยกลายเป็นเพื่อนรักต่อกัน จบแล้วเจ้าตัวเล็กดิวอีจบแล้วนิทานของเรา